สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ ในตอนนี้ยังเป็นเรื่องราวการโคจรย้ายราศีของ ดาวเสาร์ ก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับทุก ชาวลัคนาราศีนะครับว่าจะดำเนินชีวิตร่วมอยู่กับดาวเสาร์อย่างไรให้มีความสุขก็ติดตามกันได้แบบสบายๆเลยนะครับ เราจะอยู่อย่างไรกับดาวเสาร์ให้มีความสุขนะครับ จริงๆดาวเสาร์ก็ เป็นดาวพระเคราะห์ ดวงหนึ่งนะครับที่ถูกยกให้เป็นดาวประธานฝ่ายบาปพระเคราะห์ เป็นดาวพระเคราะห์ในระบบสุริยะที่มีขนาดใหญ่รองลงไปจากดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ก็จะมีวงโคจรอยู่บริเวณ ด้านนอกของวงโคจรดาวพฤหัสบดี จึงใช้ระยะเวลาในการโคจรนานกว่า ดาวอื่นๆนะครับยกเว้นดาวมฤตยูที่อยู่ไกลออกไปแต่ละราศีก็จะใช้เวลาโคจรประมาณ2ปี6เดือน1รอบจากราศีก็ใช้เวลาประมาณ30ปี ในตำราโหราศาสตร์ไทยแต่โบราณก็ถือว่าดาวเสาร์เป็นดาวพระเคราะห์ธาตุไฟ และได้มาตรฐานเกษตราธิบดีอยู่2เรือน คือที่ราศีมังกรซึ่งเป็นราศี ธาตุดินและที่ราศีกุมซึ่งเป็นราศีธาตุลม ร่วมกับราหูอีกเรือนหนึ่งนะครับที่ราศีกุม แต่โดยปกติแล้วมักจะพิจารณาถึงดาวเสาร์ในฐานะที่เป็นเจ้าเรือนในราศีมังกร ซึ่งเป็นภพเรือนที่10จากราศีเมษที่ถือว่าเป็นลัคนาโลกคือเป็นภพเรือนกัมมะของโลกมากกว่า ดาวเสาร์ที่ได้มาตรฐานเกษตราธิบดีที่ราศีมังกรถือเป็นแม่ธาตุดิน ซึ่งเป็นธาตุที่แสดงให้เห็นถึงความทรหดอดทน ไม่ย่นระย่อต่อความยากลำบากหรือปัญหาอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น ความเป็นดาวเจ้าเรือนภพกัมมะ ทำให้มีความมุมานะในการประกอบการงานแม้จะต้องลำบากทุกข์ยากแค่ไหนก็ตาม เป็นเสมือนดาวพระเคราะห์ที่ทำให้เกิดความรู้สึกเหนื่อยยากรู้สึกถึงความล่าช้าโบราณอาจารย์โหราศาสตร์ไทยจึงให้คำจำกัดความถึงดาวเสาร์ว่าโทษทุกข์ทายเสาร์ ด้วยลักษณะของดาวเสาร์เช่นนี้นะครับจึงทำให้ดาวเสาร์ดูเป็นดาวที่น่ากลัวสำหรับหลายๆคน ซึ่งในหลักวิชาโหราศาสตร์ที่จะนำมาใช้ในการพยากรณ์ หลายแขนงหลายสาขาวิชานั้นต่างก็กลัวดาวเสาร์ด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นหลักโหราศาสตร์ไทย หลักโหราศาสตร์สากล หลักวิชาทักษาพยากรณ์ หลักวิชาพยากรณ์ด้วยเลข7ตัว แม้กระทั่งนะครับถ้าไปหา ใครให้พยากรณ์โชคชะตาด้วยการดูลายมือ นักพยากรณ์ก็ยังกลัวเดินเสาบนฝ่ามือของ ผู้ที่มาตรวจชะตาเลยนะครับ ในหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยหลายตำราได้กล่าวถึงดาวเสาร์ เมื่อโคจรผ่านไปในภพเรือนต่างๆของเจ้าชะตาไว้มากมาย หลากหลายตำราด้วยกัน ก็จะขอยกมาเป็นตัวอย่าง ให้ท่านที่สนใจได้ลองทำการศึกษาเรียนรู้กันดูนะครับ ตัวอย่างแรก เมื่อดาวเสาร์โคจรเข้าภพเรือนแรกของเจ้าชะตาคือภพตนุ ซึ่งในทางโหราศาสตร์ไทย ก็จะเรียกลักษณะแบบนี้ว่า เสาทับลักษณ์หรือเสาต้องลักษณ์ ตำราโหราศาสตร์ไทยแต่โบราณก็จะมีสโลกโหรกล่าวถึงลักษณะที่ เจ้าชะตานั้นจะต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นกว่าปกติ แตกต่างกันไปในแต่ละตำรานะครับ ลองดูตำราแรกก็จะกล่าวว่า พระเสาร์มาต้องลักมีการหนักอย่าญาตรา เสียทรัพย์มากนานาทั้งชีวาจะวอดวาย ตำราที่สองก็กล่าวไว้เป็นโครงสี่สุภาพนะครับ เริ่มต้นโดย พูดถึงดาวศุกร์ก่อนนะครับว่าศุกราอาจารย์เจ้ากล่าวไว้ เป็น12ปองร้ายแรงร้อน เสารา1 2ไซสามยิ่งแท้เอ่ย ราหู4 2ซ้อนแทรกซ้ำ12ส่วนตำราที่3กล่าวถึงช่วงเวลาที่ดาวเสาร์ถึงลัคนาว่า พระเสาร์กุมลัคนามารดาไข้ ในเรือนไฟทายว่าใจกล้าหาญ รกนั้นพันคอเป็นสังวาน พูดมากรู้การชาญปัญญา ดวงชะตาเป็นปราชญ์ฉลาดยิ่ง อุดมสิ่งโภคทรัพย์นับนักหนา แสนอุดมสมบัติพัทยา ตามตำราท่านแถลงไว้แจ้งใจ ส่วนตำราที่4นะครับ ก็จะกล่าวเอาไว้ว่า เสาจรปะทะลักคณะนั้นจะหม่นหมอง เสียทรัพยะสิ่งของครุเหตุจะพึงมี ดังโปริสาราษฎรเขาก็หนี จากขัตติยาสีสิริราชนคร นั่นก็เป็นตัวอย่างแรกนะครับ ที่ กล่าวถึงดาวเสาร์เมื่อเข้ามาทับหรือว่าต้องลัคนาลองมาดูชุดตัวอย่างที่2เมื่อดาวเสาร์โคจรเข้าภพเรือนที่7จากลัคนาของ เจ้าชะตาหรือสถิตอยู่ตรงกันข้ามกับลัคนาของเจ้าชะตา ซึ่งในทางโหราศาสตร์ไทยก็จะมีชื่อเรียกกันว่าเสาเล็งลักนั่นเองนะครับ ก็จะมีสโลกโหรที่กล่าวเอาไว้ว่า เป็นโครงสี่สุภาพนะครับ ก็ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินมาใน บทกลอนที่เรียกว่าพินทุบาท เสาเพ่งเล็งลักแลอสุราภูมิเมธอัสดาว่าไว้จันทร์11แก่ราหูเล่าอาภัพอัปภาคให้โทษแท้ปะเหินหิน ส่วนสโลกที่สอง ก็จะกล่าวเอาไว้ว่า เสาเป็นเจ็ดถอยอาหารบริวารจะจากไกล ลองมาดูชุดตัวอย่างที่3นะครับเมื่อดาวเสาร์โคจรไปกระทบหรือต้องหรือเรียกว่าทับกับดาวพระเคราะห์ ต่างๆที่อยู่ในพื้นดวงเดิมของเจ้าชะตา ก็จะมีสโลโขนกล่าวถึงเอาไว้ ก็จะยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ เช่นอันแรกนะครับ เสาทับพระฤหัสสิริสวัสดิ์บิลาภา สิ่งสินและเงินตราจะลุโดยสะดวกได้ศัตรูจะอัปราและวัฏฐาละสำละสาย สินทรัพยะสูญหายก็จะคืนจะคงเรือน อันนี้ก็เป็น เสาเจอกับพฤหัสนะครับ ลองมาดู สโลกที่สองนะครับ เสาจรณราศีอสุรินทราหูจักชำนะศัตรูประสิทธิโชคชัยยา ตำนานอะหนึ่งหญิงจรละสุ่มประสงปลา พบแท่งธนสาตุรัตนขุมทอง ก็เป็นกรณีที่ดาวเสาร์นะครับโคจร เจอเข้ากับราหูคู่มิตรใหญ่เขาก็เปรียบประหนึ่งว่ามีสาวชาวบ้านก็ไปหาปลาแล้วก็พบเข้ากับ ขุมทองนั่นเอง ส่วนสโลกที่3นะครับ ก็บอกว่าพิจะดูโชคใหญ่ในชนสาถ้าองค์อสุรินต้องเสารา พระสุริยาต้องครูเป็นคู่คง เสาเล็งอสุราท่านว่าไว้เป็นโชคใหญ่ปีนั้นดังประสงค์ ก็เป็นกรณีที่ดาวคู่มิตรนะครับมาเจอกันก็คือ ดาวเสาร์เจอกับราหูหรือว่าเล็งกับราหู ดาวพฤหัสบดีเจอกับพระอาทิตย์อะไรอย่างนี้นะครับก็จะมีโชคใหญ่ในปีนั้นนั่นเองนะครับ จากตัวอย่างที่ยกมา ทั้งหมดนะครับ ก็เป็นเพียงส่วนที่น้อยมากจากตำราโหราศาสตร์ไทยหลายๆตำราแต่โบราณที่มีการบันทึกและถ่ายทอดกันมาซึ่งหากท่านสังเกตจากสโลโขนทั้งหมดที่ยกตัวอย่างมานั้น ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อดาวเสาร์โคจรไปยังตำแหน่งต่างๆในจักรราศีและเมื่อดาวเสาร์โคจรไปต้องหรือกระทบ กับดาวพระเคราะห์ต่างๆนั้น ก็จะส่งผล ต่อเจ้าชะตาได้หลากหลายรูปแบบด้วยกัน คืออาจจะส่งผลที่เป็นคุณต่อเจ้าชะตาก็ได้ส่งผลที่เป็นโทษก็ได้หรืออาจจะส่งผล กลางๆแตกต่างกันออกไป ตามตำแหน่งและหน้าที่ของดาวเสาร์รวมไปถึงตำแหน่งและหน้าที่ของภพเรือนกับดาวพระเคราะห์ที่ตั้งรับอยู่ใน พื้นดวงเดิมนั้นนะครับ เมื่อ พิจารณาถึงมาตรฐานต่างๆของดาวเสาร์ในจักรราศีแล้วก็จะเห็นว่าดาวเสาร์นั้นได้มาตรฐานที่ดีถึง5ราศีด้วยกัน คือมาตรฐานเกษตราธิบดี2ราศี ที่ราศีมังกรและราศีกุมตามที่กล่าวมาแล้วนะครับ ได้มาตรฐานอุดที่แปลว่าสูงส่งที่ราศีตุล ได้มาตรฐานราชาโชคที่ราศีพิจิกและได้มาตรฐานมหาจักรซึ่งก็จะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะครับที่ราศีพฤษภดังแสดงไว้นะครับ นอกจากนี้แล้วโดยปกติเมื่อดาวเสาร์โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสบดีนะครับ ก็ คือที่ราศีธนูและราศีมีนนั้นดาวเสาร์เองก็ เหมือนกับผู้ร้ายเข้าไปอยู่ในวัดนะครับก็จะลดดีกรีความหนักหน่วงลงมา ท่านอาจจะไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยมากก็สามารถประสบความสำเร็จได้เป็นดาวเสาร์ที่เรียกว่า สงบเสงี่ยมแล้วก็มีความเรียบร้อย มากขึ้นซึ่งเราจะเห็นตัวอย่างได้ชัดเจนนะครับในดวงเมืองของ ประเทศไทยหรือที่เรียกว่าดวงกรุงรัตนโกสินทร์นั้นนะครับ ดาวเสาร์ก็จะสถิตอยู่ที่ราศีธนูร่วมอยู่กับดาวพฤหัสบดีและราหูก็จะไปสถิตอยู่ที่ราศีมีนซึ่งเป็นเรือนของดาวพฤหัสบดีอีกเรือนหนึ่งด้วยเช่นกัน สรุปรวมแล้วจะเห็นว่าดาวเสาร์ก็เช่นเดียวกับดาวพระเคราะห์อื่นๆคือมีทั้งให้คุณและให้โทษ รวมไปถึง ดาวเสาร์ที่ได้มาตรฐานดีๆนะครับถ้าท่านพิจารณาดูจะเห็นว่า ในราศีต่างๆถึง7ราศีนะครับที่ได้มาตรฐานที่ถือว่าดีทีเดียวแต่สาเหตุอะไรที่ทำให้เจ้าชะตาแต่ละคน ไม่ค่อยจะชอบดาวเสาร์นั้น สาเหตุนะครับก็น่าจะเป็นเพราะว่านะครับ ประการแรกดาวเสาร์โคจรผ่านแต่ละราศีใช้เวลาค่อนข้างนานมากถึง30เดือน เมื่อมีปัญหาหรือความทุกข์ยากใดๆเกิดขึ้นแล้ว เจ้าชะตาจึงรู้สึกแย่เพราะความนานนั่นเองนะครับดาวเสาร์สถิตอยู่ในราศีนั้นค่อนข้างจะนานมากนั่นเอง ประการที่2ก็เป็นเรื่องของทัศนคติหรือความรู้สึกที่มีต่อดาวเสาร์ที่ถ่ายทอดกันมาอย่างยาวนานว่าดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์เป็นดาวร้ายมากกว่าดาวดี ดังที่สโลกโขนท่องกันต่อๆมาว่าโทษทุกข์ทายเสาร์นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะกล่าวถึงด้านที่ดีของดาวเสาร์น้อยมาก จึงทำให้เจ้าชะตาแต่ละคนรู้สึกเกลียดและกลัวดาวเสาร์ ประการที่3เป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจในเรื่องราวรายละเอียดของดาวเสาร์ซึ่งมี เผยแพร่ออกมาค่อนข้างน้อยจึงทำให้เจ้าชะตาเกิดความกลัวขึ้นมาจากความที่ไม่รู้นั้นก็เป็น เรื่องราวธรรมชาติของ มนุษย์นะครับที่ เรามักจะกลัวในสิ่งที่เราไม่รู้นั่นเอง ประการที่ 4 ก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์ของผู้ที่เป็นผู้ทำนายทายทักโชคชะตาราศีซึ่งเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า ค่าใช้จ่ายทางอ้อมที่ต้องเสียเพื่อทำพิธีสะเดาะเคราะห์บูชา เมื่อถูกทักว่าจะมีเคราะห์จากดาวเสาร์หรือดาวอะไรก็ตามนะครับ จะมีมูลค่า มากกว่านะครับมากกว่าค่าใช้จ่ายทางตรงที่เราต้องจ่ายเป็นค่าบูชาครูหรือค่าดูหมอมากมายหลายเท่า ซึ่งในเรื่องนี้ท่านสามารถ ย้อนกลับไปติดตามรายละเอียดได้ที่ตอบคำถามโหราศาสตร์ไทยของทางช่องสาระสำราญนะครับในตอนที่ 8 ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 นี้นะครับดาวเสาร์จะโคจรไปสถิตที่ราศีกุม ก็เป็นตำแหน่งที่ได้มาตรฐานเกษตราธิบดีอีกเรือนหนึ่งเช่นเดียวกับราหูด้วยนั้น ดาวเสาร์ที่สถิตราศีกุมจะสามารถนะครับส่งกระแสอิทธิพล ไปยังราศีต่างๆได้ดังนี้นะครับ ราศีแรกเลยก็คือที่ราศีกุมเองนะครับซึ่งดาวเสาร์โคจรเข้าไปสถิตอยู่ ราศีที่2ก็คือราศีสิงห์ซึ่งเป็นราศีที่เล็งกันอยู่กับราศีกุมที่ดาวเสาร์ เข้าไปสถิตนั่นเอง ราศีที่3ก็คือราศีมังกรซึ่งเป็นราศีที่ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนได้มาตรฐานเกษตราธิบดีว่าโดยปกติแล้วนะครับไม่ว่าดาว จะโคจรไปอยู่ที่ เรือนใดก็ตามนะครับก็จะสามารถส่งกำลังกลับมายังที่เรือนตัวเองได้ทุกดาวนะครับ ถัดมานะครับราศีที่4ก็คือราศีเมษซึ่งเป็นราศีที่3จากราศีกุมที่ดาวเสาร์สถิตอยู่ ราศีที่5ก็คือราศีพิจิกเป็นราศีที่10จากราศีที่ดาวเสาร์สถิตคือราศีกุมนะครับ ซึ่งเป็น ลักษณะการส่งกระแสอิทธิพลเป็นพิเศษเฉพาะดาวเสาร์นะครับไปยังราศีที่3และราศีที่10จากจุดที่ตัวเองสถิตอยู่ ราศีที่6นะครับที่ จะได้รับกระแสอิทธิพลก็คือ ราศีใดๆก็ตามนะครับที่เป็นตำแหน่งที่ตั้งลัคนาของท่าน ราศีสุดท้ายก็คือราศีใดก็ตามนะครับ ในพื้นดวงเดิมของท่านที่มีดาวเสาร์สถิตอยู่เช่นท่านมีดาวเสาร์สถิตอยู่ที่ราศีมิถุนซึ่งไม่เข้าเกณฑ์ใน6ข้อข้างบนนะครับก็ยังสามารถได้รับอิทธิพลนะครับจากดาวเสาร์ที่โคจรเข้าไปในราศีกุมด้วยเช่นกัน ในกรณีของดาวพระเคราะห์ อื่นๆเมื่อมีการโคจรย้ายราศีนะครับก็จะส่งกระแสอิทธิพล คล้ายกับดาวเสาร์เช่นกัน เพียงแต่ดาวพระเคราะห์อื่นๆส่วนใหญ่จะสถิตอยู่ในแต่ละราศีเป็นระยะเวลาที่เรียกว่าไม่นานเหมือนกับ ดาวเสาร์ ทำให้เมื่อส่งผลที่เป็นโทษแล้ว ก็จะรู้สึกว่า มันไม่นานเท่ากับดาวเสาร์นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเราลองมาดูกันว่า เรา จะใช้ชีวิตร่วมกับดาวเสาร์แบบมีเหตุมีผลได้อย่างไรนะครับ ก็ตั้งแต่วันพุธที่ 1 มีนาคม 2566 ซึ่งตรงกับวันขึ้น 11 ค่ำเดือน 4 เวลา 7:39 น.นะครับคือตอนเช้าเลย ดาวเสาร์ ก็จะ โคจรย้ายข้ามราศีออกจากราศีมังกรนะครับไปสถิตอยู่กับราศีกุม ซึ่งก็จะส่งผลกระทบ ต่อทุกชาวลัคนาราศีนะครับทั้งผลในทางที่เป็นคุณและผลในทางที่ ให้โทษแตกต่างกันไปตาม ความสัมพันธ์กับดาวเสาร์ ซึ่งในแง่ความเป็นจริงนะครับครรลองชีวิตของแต่ละท่านก็จะผูกพันกับดาวพระเคราะห์ทุกดวงรวมทั้งดาวเสาร์ด้วยนะครับในทุกเวลาทุกนาทีในชีวิตของท่านอยู่แล้วไม่ว่าดาวเสาร์จะโคจรอยู่ที่ราศีไหน จะโยกย้ายข้ามราศีหรือไม่ก็ตาม ดังนั้นในแต่ละลัคนาราศีแต่ละท่านก็สามารถใช้ชีวิต ร่วมกับดาวเสาร์ได้ในแบบที่มีเหตุมีผลไม่ต้องไปงมงายด้วยการฝึกฝนตัวท่านเองด้วยวิธีการง่ายๆ7ข้อนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือท่านก็ต้องทำความเข้าใจ ว่าดาวพระเคราะห์ทุกดวงมีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ไม่ดีแม้แต่ดาวพฤหัสบดีนะครับ ที่เราบอกว่าเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ก็ยังมีส่วนที่ไม่ดีเช่นกันนะครับ ดาวเสาร์เองก็เป็นเช่นเดียวกัน ส่วนที่ดีของดาวเสาร์ซึ่งจะพูดถึงกันน้อยก็คือเรื่องของความอดทนความสุขุมความรอบคอบ ความมัธยัสถ์ ความประหยัดความสันโดษดังนั้นนะครับไม่ว่าท่านจะมีลัคนาสถิตที่ราศีอะไรหรือมีความสัมพันธ์กับดาวเสาร์เช่นไร ถ้าท่านฝึกตัวของท่านเองคอยเตือนสติตัวเอง ให้นำเอานิสัยในทางที่ดีของดาวเสาร์มาใช้แล้ว ประโยชน์ก็จะตกอยู่กับตัวท่านนั่นเอง ข้อที่2ดาวเสาร์โดยทั่วไปแล้วมักจะให้คุณกับท่าน หลังจากที่ท่านลงมือทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยแล้วหากท่านมีความอดทนต่อสู้ไม่ท้อถอย ในช่วงท้ายของการโคจรในราศีนั้นๆ ท่านจึงจะได้รับผลตอบแทนที่เป็นคุณจากดาวเสาร์และสามารถ นำเอาจังหวะจะโคนของเวลาเช่นนี้ไปปรับเพื่อการดำเนินชีวิตของท่าน ให้ได้รับประโยชน์มากขึ้น นอกจากนี้แล้ว ท่านเองก็ควรต้องเตรียมตัวท่านเองให้พร้อมนะครับทั้งทางด้านร่างกายและทางด้านจิตใจ ในส่วนนี้นะครับ ดาวเสาร์เอง ก็คือเป็นเจ้าแห่งการเกษตรกรรม เพราะฉะนั้นนะครับถ้าท่านดูวิธีการทำเกษตรก็จะเห็นว่า ต้องลงทุนลงแรงในระยะแรกๆก่อนนะครับแล้วถึงจะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในภายหลังนั่นเอง ข้อที่ 3 เป็นเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับดาวเสาร์ที่บางครั้งนะครับเราเองหรือแม้แต่โหรเองก็จะลืมระมัดระวังก็คือการส่งกระแสอิทธิพลของดาวเสาร์เป็นกรณีพิเศษ เฉพาะไปยังภพเรือนที่3และภพเรือนที่10จากราศีที่ดาวเสาร์สถิตอยู่ ซึ่ง2ราศีนี้จะเป็นภพเรือนอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรก็ต้องดูจากในพื้นดวงเดิมของท่านว่าท่านมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีอะไรท่านจะได้เตรียมระมัดระวังเอาไว้ก่อนนะครับ รวมไปถึงกรณีที่ดาวเสาร์ ในพื้นดวงเดิมของท่านเมื่อเช็คดูแล้วนะครับในช่วงขวบปีใดขวบปีหนึ่งในช่วง2ปีครึ่งนี้ ทำหน้าที่เป็นกาลกินีจรในทางทักษาท่านก็ควรจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยเช่นกันนะครับ ข้อที่4ควรตรวจดูพื้นดวงเดิมของท่านด้วยว่า ดาวเสาร์นั้นมีความสัมพันธ์กับดาวพระเคราะห์อื่นๆอย่างไร รวมถึงช่วงเวลาที่ดาวเสาร์จรด้วยเช่นกันเพื่อที่ท่านจะได้เตรียมการตั้งรับหรือเตรียมป้องกันเอาไว้ก่อน เช่นดาวเสาร์โคจรไป ท่านมีดาวพุธ อยู่นะครับถึงแม้จะเป็นคู่สมพลกัน แต่ท่านก็ต้องระมัดระวังคำพูดของท่านเอาไว้บ้างนะครับเพราะจะมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกับคนอื่นได้โดยง่ายมีโอกาสที่จะมีโทษเพราะปากหรือเพราะคำพูดของท่านนั่นเอง ข้อที่5นะครับก็คือท่านไม่ควรอยู่นิ่งเฉยโดยเปล่าประโยชน์ไม่ควรรอคอยบุญวาสนา หรือโชคลาภลอย อย่าหยุดการพัฒนาตัวเองเป็นอันขาดนะครับ ท่านต้องพยายามเพิ่มขีดความสามารถของตัวเองในทุกๆด้านเมื่อมีปัญหาต่างๆเข้ามาในครรลองชีวิต ก็ต้องมองหาโอกาสจากสิ่งที่เข้ามาโดยไม่ย่อท้อโอกาสที่ท่านซึ่งเตรียมตัวให้พร้อมจะประสบความสำเร็จ ก็ เรียกว่า มีมากกว่าคนที่ไม่ทำอะไรหรือ ท้อถอยต่อโชคชะตานะครับ เพราะฉะนั้น อยากให้ท่านลองทบทวนที่ผมเคยเล่านิทานเรื่องของหนู2ตัวให้ฟังนะครับซึ่งก็มาจากในหนังสือหรือว่าในภาพยนตร์เรื่อง Catch Me If You Can นะครับที่เป็นชีวประวัติของแฟรงค์ อาเบเนล จูเนียร์ซึ่ง กล่าวถึงตอนที่แฟรงค์ซีเนียร์ผู้เป็นพ่อได้สอน แฟรงค์จูเนียร์ผู้ลูกด้วยนิทานเกี่ยวกับหนู2ตัวว่าหนู2ตัวแอบไต่ขอบถังน้ำนมเพื่อจะขโมยกินน้ำนม แต่กลับตกลงไปในถัง หนูตัวแรกหล่นลงไปแล้วก็ไม่ต่อสู้ดิ้นรนในเวลาไม่นานนะครับก็จมลง ไปตายในถังน้ำนม ส่วนหนูตัวที่สองดิ้นรนสุดกำลังถีบขาอยู่ตลอดเวลาจนทำให้น้ำนมบริเวณนั้นแข็งตัวเป็นชีส หนูตัวที่สองจึงรอดตายแถมยังได้กินชีสกับน้ำนมเป็นอาหารอีกด้วยนะครับ นั่นก็คือลักษณะที่เป็นข้อดีของดาวเสาร์ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมานะอดทนต่อสู้ นะครับเป็นข้อดีของดาวเสาร์จริงๆนะครับจะทำให้ท่านสามารถเอาชนะปัญหาต่างๆได้อย่างงดงาม ข้อที่6นะครับ การเข้าร่วมพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่างๆนั้น ก็ต้องใช้สติปัญญาของท่านเองไตร่ตรองด้วยเหตุผลว่าควรร่วมหรือไม่ เพราะว่าในช่วงที่ดาวเสาร์โคจรย้ายราศีนั้นจริงๆแล้วควรจะเป็นช่วงที่ท่านควรนำข้อดีของดาวเสาร์คือความอดทนความสุขุมรอบคอบและที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือคุณสมบัติในเรื่องของความประหยัดมัธยัสถ์มาใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิตของท่านมากกว่า เพราะการเข้าร่วมพิธีกรรมต่างๆนั้นเป็นเรื่องที่ท่านต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายอย่างแน่นอน ข้อที่ 7 ท่านสามารถทำปัจจุบันกรรมของท่านเป็นความดีแบบง่ายๆด้วยการยึดมั่นในความกตัญญูรู้คุณ ดูแลเอาใจใส่บุพการี บุคคลต่างๆในครอบครัวของท่าน ทำบุญตักบาตรตามปกติ หรือบริจาคทรัพย์สินเป็นทานในการช่วยเหลือผู้อื่นตามกำลังความสามารถซึ่งไม่เบียดเบียนตัวของท่านเอง ปรับพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ในศีลธรรมอันดี ก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกหลาน ปัจจุบันกรรมที่ท่านได้ปฏิบัติดีนั้นจะส่งผลที่ดีให้กับตัวท่านเองและครอบครัว ให้ผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาได้อย่างแน่นอนโดยที่ท่านไม่เสียค่าใช้จ่ายในการที่จะต้อง เดินทางไปบูชาหรือไปทำพิธีกรรมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ขอยกตัวอย่างคำพูดของอาจารย์โหรผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านได้เคยกล่าวเอาไว้ว่าการงมงายนั้น เสียทั้งเวลาและเงินทองแต่ถ้าท่านเอาเวลาที่สูญเสียไปนั้นนะครับ ไปงมกุ้งหอยปูปลาในแม่น้ำลำคลองก็น่าจะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองมากกว่า สุดท้ายก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ได้ติดตามทางช่องสาระสำราญตลอดมาและขอให้ผู้ที่ติดตามช่องสาระสำราญทุกท่านดำเนินชีวิตไปตามครรลองชีวิตปกติของท่านด้วยความมีสติ ไม่ประมาทมีความรอบคอบไม่ลุ่มหลงมัวเมาหรืองมงายในเรื่องราวของอวิชชา มีความขยันหมั่นเพียรมีความอดทนและรับผิดชอบในงานในกิจการของท่าน นำเอาความรู้ความสามารถมาใช้อย่างเต็มที่ท่านก็จะสามารถเอาชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาจนประสบความสำเร็จ ตามที่ทุกท่านปรารถนาทุกประการได้อย่างแน่นอน สำหรับในตอนหน้านะครับจะเป็นเรื่องราวของโหราศาสตร์ไทยในด้านใดนั้นผู้ที่สนใจในด้านโหราศาสตร์ไทยจะพลาดไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะทางช่องสาระสำราญก็ได้เตรียม เรื่องราวที่น่าสนใจและมีประโยชน์ต่อทุกท่านที่ติดตาม พร้อมทั้งท่านยังได้ศึกษาหาความรู้ในด้านโหราศาสตร์ไทยเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะครับ สวัสดีครับ